สวัสดีค่ะ พบกับอีหมอที่ช่องเสรีกางไพ่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาดูดวง 12 ราศีกันสำหรับชาวราศีธนูกันบ้างประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 เราจะมาดูกันว่าในเรื่องของการงานการเงินความรัก ชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้อีหมอด้วยนะ มาดูกันดีกว่าว่าในเรื่องของการงาน ชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอ้โห ช่วงนี้ค่อนข้างจะดูหมด passion กับการทำงานมาก เหมือนรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าแบบเราอาจจะทำงาน ในปีนี้มาแบบเต็มที่แล้ว มาเยอะมากแล้ว มีปัญหาหลายอย่าง มีเรื่องต่างๆที่เราเผชิญแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดึงอารมณ์เรามาก แล้วตอนนี้มันค่อนข้างจะดิ่ง มันค่อนข้างจะ down พอสมควร เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการทำงานหรือความรู้สึกเกี่ยวกับตัวงานเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราล้า เราคิดอะไรดีๆ ไอเดียสร้างสรรค์ที่มันเคยมีมันไม่ออกมาจริงๆ ตอนนี้เป็นช่วงที่เราเหมือนอยากใช้เวลากับตัวเอง อยากทบทวน อยากหาความสุขให้ตัวเอง ซึ่งมันก็เลยทำให้งานของเราเนี่ย drop ลงมากว่าเดิมพอสมควร แต่ทางที่ดีคือ หัวหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงมีความเมตตาและยังคงมีความเอ็นดูเราอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจหรือคิดอะไรไม่ออกจริงปรึกษาผู้ใหญ่ ปรึกษาคนที่เขาพร้อมจะให้คำแนะนำพร้อมจะให้คำปรึกษา เพราะยิ่งถ้าเราปรึกษาเขา เขาจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราให้ความสำคัญกับเขา การทำงานร่วมกันในบางทีเนี่ยมันก็จะต้องมีการแชร์มุมมองความคิดกัน และพอเราให้ความสำคัญกับผู้ใหญ่เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่ารักจังเลยอะเรานึกถึงเขาในเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออก หรือว่าเรานึกถึงเขาในเวลาที่เราต้องการคำแนะนำคำปรึกษา บางคนมีเจตนาที่ดี ส่วนใครที่มีเจตนาไม่ดีตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะมันจะมีต้องระวังนิดหนึ่ง คือสำหรับคนที่ทำงานประจำ แม้แต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องระวัง คือมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่เข้ามาแล้วดีกับเรามาก มากแบบชนิดที่ ดีได้ขนาดนี้จริงเหรอ เฮ้ย ทำไมหวังดีผิดปกติจัง หวังดีกับเรามากเหลือเกิน เป็นห่วงเป็นใยเราทุกเรื่อง คนนี้น่ากลัวนะคะ เพราะว่าจากหน้าไพ่ค่อนข้างเด่นว่าเขาเหมือนจะเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ บางทีเนี่ยมาคุยดีกับเรามาปรึกษาเราเพราะเรามีผลงานที่ดีมาตลอด แล้วพอช่วงเนี้ยโชคดีจังหวะโบ๊ะบะ เรากำลังแบบหมดความคิดหมดไอเดีย นางมาคุยกับเราเพื่อจะดูดข้อมูลว่า เอ้ย เธอมองยังไง เธอทำยังไง เธอแก้ยังไง ซึ่งตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง การจะเล่าหรือแชร์อะไร พยายามดูบุคคลนิดนึง ไม่ใช่ว่าให้เราเป็นคนขี้งก ให้เรามีความคิดว่าต้องประสบความสำเร็จคนเดียวนะ หมายถึงว่าการที่เราแชร์เนี่ย อย่าแชร์ทั้งหมดค่ะ เพราะบางทีมันคือกิมมิคของเรา มันคือความคิดของเรา มันคือไอเดียของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราแชร์หมด เขาจะเอาไปใช้และปรับในแบบของเขา ซึ่งมาจังหวะที่เราอ่ะกำลังดิ่งพอดีกำลัง drop ลงพอดี มันจะกลายเป็นว่าเขามีผลงานแล้วเราอ่ะไม่มีผลงานคืบหน้าเลย กลายเป็นปัญหาอีกนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาให้ความเชื่อใจไว้ใจเรา แล้วถ้าจู่ๆคนอื่นทำได้ดีกว่าทีเนี้ยมันจะถูกสลับสับเปลี่ยนเขาจากที่จะพยายามผลักดันเราจะกลายเป็นสนับสนุนหรือผลักดันคนอื่นแทน เพราะงั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่น่ากังวลพอสมควร ปัญหาอาจจะต้องระวังนิดนึงเหมือนกันคือเรื่องของข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นก่อนเราจะส่งงานปกติเราสามารถส่งได้เลย แต่ช่วงเนี้ยสภาพจิตใจมันไม่ค่อยปกติมันไม่ค่อยคงที่ เพราะงั้นเรามีโอกาสที่จะผิดพลาดจากเรื่องเล็กๆเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ แนะนำว่าให้เราเช็คตรวจสอบตรวจทานให้ละเอียดก่อน ให้มั่นใจก่อนว่าฉันไม่บกพร่อง ฉันไม่ขาดตกส่วนไหน และค่อยเริ่มทำไม่ใช่ขอโทษ และค่อยเริ่มส่ง หรือถ้าเราไม่มั่นใจ เราอาจจะทวนสักรอบถึง2รอบ ให้มันชัวร์ๆไปเลย 2-3 รอบก็ได้ ถ้ามันไม่ได้มากมายอะไร แต่ถ้ามันเยอะจริงๆก็รอบเดียวก็พอนะคะ และตรวจทานอย่างละเอียดไม่ใช่ตรวจทานแบบลวกๆ ถ้าเราขาดตกบกพร่อง และมาในจังหวะที่เรากำลังดิ่งเนี่ย คือมันเหมือนช่วงกำลังดวงกำลังจะเปลี่ยน เพราะงั้นมันอาจจะเกิดปัญหาคือผู้ใหญ่ตำหนิเราแล้วทำให้เครียดยิ่งกว่าเดิมได้ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกันนะกันบ้างนะคะ ตอนนี้ธุรกิจของเรามันดูทรง ลูกค้าก็ยังให้การสนับสนุนยังคงเอ็นดูยังคงรักเรายังคงเป็น ลูกค้าของเรายังมีฐานลูกค้าที่มันมั่นคงอยู่นะเขายังไม่ได้มีความคิดจะเปลี่ยนใจไปซื้อกับที่อื่นหรือว่าไปอุดหนุนร้านอื่นเท่าไหร่นะคะมันก็จะมีบ้างเป็นรายย่อยๆที่ไปละเพราะงั้นตรงนี้เราอาจจะต้องหากิจกรรมทำอะไรเพิ่มเติมคืนกำไรให้ลูกค้าบ้างหรือว่าทำกิจกรรมให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ย เขากลับมาดูใส่ใจลูกค้ามากขึ้นหรือว่าสนใจลูกค้ามากขึ้นอะไรเงี้ยหาจุดขายที่มันดึงดูดในแบบของเราที่มันไม่ต้องแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะคะเอาแบบที่เราไม่เหนื่อยมากแล้วก็สามารถทำได้จริงอย่างเช่นจัดโปรโมชั่นทำกิจกรรมอย่างเช่นอ่ะช่วงนี้ใกล้วันปีใหม่แล้วเราก็จัดกิจกรรมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็ได้เนาะมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้คนเนี่ยเกิดความสนใจเผลอๆเราอาจจะได้ฐานลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ ปัญหาเนี่ยก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกขนส่งหรือว่าการบริการของลูกน้องบริวารนิดเดียวไม่รุนแรงมากค่ะทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดียกเว้นความรู้สึกเรานะคะอ่ะดูงานโดยรวมซิสำหรับชาวราศีธนูดูค่อนข้างน่ากังวลนิดนึงชาวราศีธนูเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแน่เลยอะดูไม่ค่อยมีสมาธิดูเหมือนแบบใจไม่ได้จดจ่อกับการทำงานอะไปโฟกัสกับเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วดูค่อนข้างจะดิ่งจะดาวมากพอสมควรเลยอะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเราค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงนะมันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเรา และทีเนี้ยมันทำให้เราไม่มีสมาธิ มันเลยทำให้เป็นจุดที่ไม่มีไอเดีย ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่มีอะไรที่จะไปปรับ ผลงานให้มันดีมากขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะถูกเพ่งเล็ง แต่ทีนี้แรงกดดันมันอาจจะเกิดขึ้นจาก การที่เราเคยทำงานดีแล้วเรามา drop ลง ผู้ใหญ่ก็เลยจะพยายามยัดเยียดให้เราทำให้มันดีได้เหมือนเดิม ซึ่งก็ยิ่งทำให้เราเกิดความเครียด มันก็เลยเป็นผลกระทบกับเรื่องของการทำงาน ความรู้สึกในเชิงลบมีอยู่แล้วจากเรื่องส่วนตัว มาเจอกับเรื่องความกดดันอีก และบางคนที่เราคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นคนดี เพราะเขาดีกับเราเหลือเกิน กลายเป็นว่าหักหลังอีก เจ็บปวดอีก ก็ยิ่งทำให้มีความรู้สึกกับเรื่องงานไม่ค่อยดีอีกนะคะ เพราะงั้นอะไรที่ตัดออกไปจากชีวิตได้ อะไรที่เป็น toxic ตัดทิ้งไปเลยนะ อย่าไปโฟกัสกับมันเยอะนะคะ ช่วงนี้ เพราะกลัวเหลือเกิน นี่ขนาดยังไม่ได้ไปดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะ แต่ว่าไพ่ที่มันขึ้นมาคือมันมีโอกาสที่เราจะอยู่ในสภาวะเครียดหรือสภาวะซึมเศร้า ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นโรคนั้นๆได้นะคะ แล้วทีนี้ก็ต้องมาตามกินยา มาตามปรับอารมณ์ เรื่องของความคิดอะไรต่างๆ แล้วทีนี้บานปลายเลยเถิด เพราะงั้นอะไรก็ตามที่มันตัดได้ อะไรที่มันเป็น toxic อย่าไปเก็บมันไว้ มันมองง่ายๆ เหมือนมันคือมะเร็งก็ได้ หรือว่าเหมือนมันคือขยะปฏิกูล ที่มันไม่สามารถที่จะนำมารีไซเคิลได้แล้วอะ เพราะงั้นทิ้งอะไรได้ทิ้งไปเลยนะคะ ไม่สำคัญก็ตัดทิ้งไป แต่หัวหน้าหรือผู้ใหญ่ถ้าเกิดมันไม่ดีจริงๆอะมีแนวโน้มว่าเราจะสามารถเปลี่ยนงานได้ก็โยกย้ายก็ดีนะคะ จากหน้าไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ค่อนข้างสูงว่าเราอาจจะทนไม่ไหวแล้วระเบิดออกมาด้วยกันออกไปเลยเนาะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ถ้าหัวหน้าไม่ดี หัวหน้าคือจุดสำคัญนะคะ เพราะหัวหน้าคือคนที่จะผลักดันเราได้ ถ้าหัวหน้าไม่ดี ถ้าหัวหน้าหรือผู้ใหญ่เนี่ยเขาแกล้งเราจริงๆ แบบไม่ใช่ว่าจะพยายามทำให้เราเติบโตก้าวหน้าด้วยการบีบแล้วก็อัดข้อมูลอัดงานให้เราเพื่อให้เราแบบแสดงผลงานเนี่ย คือเขาตั้งใจที่จะแกล้งเราสัมผัสได้หรือว่าเขาทำแบบนี้มาเป็นประจำมาตลอด ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะผลักดันหรือสนับสนุนอะไรเรา เพราะว่าทำแบบนี้มาตลอดแล้วก็ไม่เคยผลักดันเราเลยอ่ะโอเค อันเนี้ยถ้ามีความคิดอยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนเถอะค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าจะได้เจองานที่ดีกว่าเดิมเนาะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจอยู่เบรกในเรื่องของการจะลงทุนเพิ่มนะคะ ไม่ให้ลงทุนเพิ่มแต่คุณสามารถทำสินค้าพวก pre-order คือถ้าคุณมีแบรนด์ของคุณอยู่แล้วเนี่ย คุณก็อาจจะทำแบบสินค้าชิ้นหนึ่งมาให้คนได้ดู feedback ว่าเขาสนใจกันมากน้อยแค่ไหน เราจะได้รู้ว่าถ้าเรานำมาทำเนี่ย มันจะตีตลาดได้เร็วไหม เพราะว่าตอนนี้เขายังบอกว่าอย่าพึ่งนะ เพราะว่าการลงทุนของเราเนี่ย คือด้วยความที่อารมณ์สภาวะจิตใจมันไม่คงที่ เพราะงั้นพอเราได้สินค้ามาปุ๊บ เราอาจจะไม่ได้ทำ เราอาจจะไม่ได้มีการโปรโมทหรือ present ทีนี้มันก็จะจมทุนนานเนาะ ถ้าเกิดว่าเราปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกเราได้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกที แล้วก็ระวังนิดนึงนะคะ ใครที่มีหุ้นส่วนหรือใครที่มีเพื่อนที่มีความคิดอยากทำธุรกิจเหมือนกับเรา ระวังเขาจะ เอาผลงานเอาความคิดของเราไปทำเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วกลายเป็นทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ย มันจะเกิดปัญหาขึ้นจากสภาพแวดล้อมหรือมิตรภาพของเรานะ มาดูเรื่องของการเงินชาวราศีธนูกันบ้าง รายรับมีเข้ามาไม่ขาดเลยค่ะ รายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโอ้โหรายจ่ายก็จุกใจอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้ มีค่าใช้จ่ายยิบย่อยเข้ามาตลอดเลยค่ะ ใครที่มีหนี้สินบ้านรถ หรือว่าหนี้สินอะไรที่มันเป็นแบบก้อนใหญ่ๆเนี่ยก็ อาจจะหนักนิดนึงจนกว่าเราจะผ่อนหรือว่าจ่ายตรงนั้นหมดนะคะ ไม่ต้องกังวล มันไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบโอ้โหเป็นหนี้หัวโตชดใช้ไม่ได้ คือเงินเรามีเข้าตลอด แต่มันแค่มีเรื่องของการจ่ายออกไปตลอดเช่นเดียวกัน มีบางส่วนที่สามารถดึงเก็บได้ เพราะงั้นอะไรที่มันรู้สึกว่ามันดูซูรุ่ยซูร่ายไม่จำเป็นเนี่ยก็เบรกไว้บ้าง บางคนเนี่ยเพลิน ขอไปช้อปปิ้งซื้อลิปสติกแท่งเดียว สมมติซื้อลิปสติกแท่งเดียวกลับบ้านมาอีกทีมี 12 เฉดสีไปอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ คือเรากำหนด limit แล้วก็พกตังไปเท่า limit ที่เรากำหนด หรืออาจจะบวกลบสัก เผื่อซื้อ2แท่ง หรือเราตั้งใจผู้ชายตั้งใจจะไปซื้อรองเท้าใหม่ ใช้มานานมากแล้ว โอ้โห จนแบบส้นสึกแล้ว ซื้อสักคู่หนึ่ง พอไปถึงจริงๆ เอารองเท้าก็สวยเข็มขัดก็ดี นาฬิกาก็โดน อันเนี้ยไม่เอานะคะ เลือกเป็นอย่างๆ ให้ของขวัญตัวเองเป็นอย่างๆ มันจะทำให้เราเริ่มรู้ระบบเกี่ยวกับการจัดการเรื่องของการเงิน ซึ่งมันจะทำให้การเงินของเราดีขึ้นกว่าเดิม เพราะเราสามารถแบ่งเงินบางส่วนมาเก็บได้ แต่ในกรณีที่เราใช้ป่ะฉันหาได้ไม่เป็นไร คุณหาเงินเก่งจริงค่ะ แต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ต่อให้คุณหาเงินเก่งขนาดไหน คนไม่ใช้เงิน พอคนไม่ใช้เงินคุณหาเก่งเท่าไหร่ มันก็ได้แค่นั้น เพราะงั้นพยายามเซฟเรื่องของการเงินหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นไปได้ก็ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายหน่อยนะ ไม่ได้น่ากลัวมากค่ะ แต่ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ดูการเงินโดยรวมนิดนึงให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกยวดยานพาหนะหน่อยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อม หรือมีเกณฑ์ที่มันจะถูกเฉี่ยวชนแล้วเรา ไม่มีคนรับผิดชอบอะต้องมารับผิดชอบเองนะคะ ระวังเกี่ยวกับพวกหม้อนงหม้อน้ำด้วย อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับระบบน้ำในรถ ก็ระมัดระวังนิดนึง มีเกณฑ์ที่มันจะต้องซ่อมแล้วบานปลาย งบประมาณบานปลายนะคะ ต้องเสียเงินเยอะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีรถอยู่แล้ว ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ พวก ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้รุนแรงค่ะ อย่างเช่นอาจจะเป็นโควิดมาเลยทำให้เสียงานไปบ้าง หรือว่า อาจจะแบบภูมิแพ้กำเริบต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วมันก็เลยทำให้เสียรายได้ในส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะแบบอย่างคนทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยเนาะ เราหยุดไป1วันมันก็ขาดรายได้ไป แต่ถ้าเรามีคนทำงานให้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ทีนี้มันจะมีปัญหาคือรายรับมันมีแนวโน้มว่ามันจะลดลงกว่าเดิมกว่าที่เคยมีมา แต่ว่ารายจ่ายยังคงที่ เพราะงั้นอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราจัดสรรเรื่องของการเงินได้ดีขึ้นไม่ต้องกังวลเลย มันไม่ได้แย่มาก มันอาจจะลดลงไปประมาณ 10% 15% เท่านั้นนะคะ แค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเคยได้มากกว่านี้ มันควรจะได้เพิ่มขึ้นป่ะ ทำไมมันลดลงอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่สภาวะเศรษฐกิจด้วยเนาะ ทีนี้ในกรณีของคนที่เป็นหนี้เป็นสินนะคะ แล้วเดือดร้อนจริงๆ ไม่สามารถหาเงินหมุนเวียนได้เลย โอ้โห ตัวเองค่อนข้างยากหน่อยนะคะ คนที่จะมา support หรือสนับสนุนเนี่ย เขาอาจจะช่วยเราได้นิดหน่อยจริงๆ สมมติว่า เราต้องนำมาใช้เราขอยืมเขาไปประมาณสัก10,000สมมุติเรายืมไป10,000เขาอาจจะให้เรามาได้แค่แบบ 6,000 5,000 6,000 7,000 ประมาณนี้ไม่เกินนี้ซึ่งที่เหลือเราก็ต้องไปหาต่อเพิ่มอีกคือเราจะหาได้ไม่ครบตามจำนวนที่เราต้องใช้แต่เราสามารถดิ้นรนด้วยตัวเองได้ส่วนหนึ่งเพราะงั้นน่าจะเอา2ส่วนมาประกบกันก็น่าจะพอดีนะคะเดือดร้อนอะไรปากหนักปากแข็งไงรู้สึกว่าผ่านไปได้เดี๋ยวก็หาได้พอถึงเวลาจนตัวจริงๆปุ๊บคิดไม่ออก หัวไม่แล่นเลยใครดีอ่ะยืมคนนั้นก็ไม่น่าได้คนนี้ก็ดูลำบากกว่าเราอ่ะทีนี้กลายเป็นว่าไม่เอ่ยปากขอยืมก็เลยไม่ได้ยืมนะคะกับอีกอย่างนึงคือไปขอยืมคนที่ พอจะมีอยู่บ้างแต่เขาก็กังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยเธอดูแบบมีชีวิตที่ดีกว่าฉันอะเธอยังยืมฉันเลยงั้นแปลว่า ตอนนี้เธอกำลังเดือดร้อนจริงๆซึ่งฉันก็ไม่รู้เธอจะคืนเมื่อไหร่ก็เลยให้ในจำนวนที่เขารู้สึกว่าอ่ะถ้าเธอโกงฉันก็ไม่เป็นไรฉันก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายแต่ก็อย่างที่บอกก็คืออาจจะต้องระวังเรื่องของการเสียมิตรภาพนิดหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีธนูคือเหมือนเราดูเป็นคนที่แบบมีไฟมี power ตลอดเวลาแล้วพอจู่ๆวันนึงเรามาลำบากหรือเราเดือดร้อนเนี่ยมันเลยทำให้คนรู้สึกว่าจริงปะเนี่ยเฮ้ยโกงปะวะอะไรประมาณนั้นนิดนึงเนาะแต่ว่าให้หยิบให้ยืมได้ค่ะแต่ 90% ก็คือเราต้องเดือดร้อนด้วยตัวเองอะคือเราต้องดิ้นรนด้วยตัวเองซะมากกว่าถึงจะได้เงินมาเยอะขึ้นนะคนอื่นอาจจะช่วยเราได้ไม่มากคนที่จะมา support เราก็ให้ได้แค่เล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะ ความรักกันบ้างดีกว่า สำหรับชาวราศีธนูคนโสดโอ้ดูปิดกั้นดูไม่โฟกัสเลยเรื่องของความรักโอ้โหหลายคนอาจจะเจ็บปวดกับความรักมาค่ะเจอความรักพังแบบ พังพินาศพังทลายพังสลายพังจนแบบไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่เลยตอนนี้กับบางคนเนี่ยเคยมีความหลังฝังใจมันทำให้รู้สึกว่ากลัวการจะเริ่มต้นใหม่และคนที่เข้ามาถามว่าดีไหมก็ยังไม่ค่อยอยากให้ทุ่มความรู้สึกเท่าที่ควรเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรนะไม่ได้ดีทั้งในแบบพื้นฐานของความดีที่ควรจะมีในความรักและไม่ได้ดีสำหรับคุณด้วยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ ทำให้คุณเกิดความระแวงหรือกังวลในความสัมพันธ์ตลอดเวลาเพราะงั้นคนนี้ก็เลยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าดีอย่างน้อยๆก็ต้องทำให้คุณมีความมั่นใจเป็นคนที่ดูซื่อสัตย์เป็นคนที่ดูจริงจังจริงใจอะไรเงี้ยคนนี้อาจจะดูเหมือนแบบกระล่อนปิ้นป้อนนิดนึงถามว่าเขาเป็นคนกระล่อน 100% ไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่เขาเป็นคนจ้อจี้คุยเก่งอะคุยแล้วสนุกคุยแล้วแบบใครก็อยากคุยด้วยมันก็เลยกลายเป็นเสน่ห์ของเขาซึ่งพอเขามาคุยกับเราเราก็รู้สึกว่าเราอยากคุยด้วยแต่พอเราเริ่มจะจริงจังปุ๊บเรากลับรู้สึกกังวลกับความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นคนโสดในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาคุยค่ะแต่ในเรื่องของการจะพัฒนาความสัมพันธ์ดูคุณก็พอคุยไปสักพักจะเริ่มสร้างกำแพงจะเริ่มมีความกังวลและเริ่มรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์มันไปต่อยากจังความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้แล้วตัวคุณเองก็จะถอยออกมาเองนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีคนเข้ามาแต่ไม่ถูกใจไม่ถูกใจไม่ถูกสเปคและก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะดีมากในระดับที่คุณต้องการด้วย คุณยังแอบมีความกังวลและมีความกลัวกับความสัมพันธ์ เพราะงั้นการตั้งคำถามในเชิงลบมันก็เลยมีเกิดขึ้นค่อนข้างสูง และถ้าจะมีแนวโน้มที่ดีคือได้เจอคนที่โอเคหน่อยอะโอเคกว่าคนที่จะเข้ามาใหม่ก็คือคนเก่า คนเก่าในที่นี้ก็เป็นคนที่เราเคยคุยก่อนก็ได้ คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆร่วมกันก็ได้ หรือคนที่เป็นมิตรภาพดีๆต่อกัน คือเคยมีปฏิสัมไม่ใช่แค่มีปฏิสัมพันธ์ เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันค่ะ เป็นเพื่อนได้ เพื่อนสนิทได้นะคะ แต่ถ้าแค่มีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย คุณยังดูมีกำแพงอยู่เนาะ เพราะงั้นคนที่จะเข้าถึงคุณและทำให้คุณได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือสานความสัมพันธ์จริงๆ จะต้องเป็นคนเก่า ไม่เป็นแฟนเก่า เป็นคนคุยเก่า ก็ต้องเป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันมานานมากแล้ว แล้วได้กลับมาคุยกันอีก มันเคยมีความรู้สึกดีๆ มีความผูกพันร่วมกันมาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ คนนี้อาจจะวนกลับมาได้ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น ถึงต่อให้จะเป็นคนเก่าคนใหม่ ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะยังไม่ได้ดีสำหรับคุณ 100% ถ้าคุณสามารถปรับตัว คุณสามารถทำความเข้าใจกัน คุณสามารถจูนกันได้ โอเค คนนี้มีโอกาสได้ไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุยไปสักพักแล้วคุณยังคงรู้สึกเหมือนเดิมว่า เฮ้ย มันตันจังเลย เฮ้ย มันน่ากังวลจังเลย เฮ้ย มันไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์เลย คุณจะเป็นคนจบความสัมพันธ์ด้วยการปรับสถานะให้กลายเป็นเพื่อนหรือมิตรภาพดีๆต่อกันและถอยออกมานะคะ อันนี้คือเป็นการตัดสินใจของตัวคุณเองเนาะ สำหรับคนที่มีคู่คือมีคนที่แอบชอบอยู่มีแฟนแล้ว แล้วก็มีคนคุยนะคะ มาดูกันซิว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ ช่วงนี้คนแอบชอบเนี่ยจะทำอะไรรีบทำเลยนะ เริ่มต้นได้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็เริ่มเข้าไปพูดคุยได้เลย เพราะว่าเขาก็ดูเหมือน เอ๊ะ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เอะใจกับเราพอสมควร เอ๊ะ อะ อะ อ๋อ อะไรนิดนึงว่าแบบ เฮ้ย เธอชอบฉันหรือเปล่าวะ เฮ้ย คนนี้เขาดูแบบเหมือนมองมาทีไรก็เจอสายตาคู่นี้ตลอดเลยอะไรเงี้ย คือเขาเริ่มเอะใจ เขาเริ่มสงสัย และก็บางคนโชคดีคือเราชอบเขาและเขาก็มีใจให้เราด้วยนะคะ เพราะงั้นคุณต้องเริ่มต้นสานสัมพันธ์ได้แล้ว ถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ระวังนะ จะโดนข้ามไปกินน่ะ เพราะว่าถึงเขาจะมีความรู้สึกกับคุณ แต่ถ้าเขามองว่าความสัมพันธ์มันดูแบบเหมือนเราจะต่างคนต่างอยู่ในมุมของเราเองแบบเนี้ย เขาก็จะ โอเค งั้นฉันก็ไม่ได้โฟกัสกับความสัมพันธ์นี้นะ มันก็จะกลายเป็นเขาก็ไปโฟกัสกับความสัมพันธ์อื่น หรือเขาอาจจะเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วด้วยความที่คุณเขิน เพราะคุณแอบชอบเขาอยู่ คุณก็อาจจะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลย แล้วทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาไม่ชอบเรา เอ๊ะ เราคิดไปเองหรือเปล่า เราก็ถอยออกไปนะคะ เพราะงั้นคุณอาจจะชวดโอกาสดีๆตรงนี้ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ คุณต้องกล้าที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเขา ส่วนคนที่มีปฏิสัมพันธ์แล้ว คุณต้องเริ่มที่จะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกเช่น ห่วงใยใส่ใจดูแล support ความรู้สึกนะคะ ที่มันไม่ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ไม่ก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวเกินไป ทุกอย่างทำอยู่บนความพอดีให้เรามีความสุขและสม่ำเสมอกับมันได้ คือไม่ต้องทุ่มไปเลย 100% ไปเรื่อยๆ ไปแบบสบายๆ ไปแบบที่เราไม่ทำให้เขาอึดอัดใจ และเราเองก็ไม่รู้สึกลำบากใจที่จะต้องทำ มีแนวโน้มสูงว่าอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ สำหรับคนที่มีคนคุย ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ การแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องสำคัญ การเติมเต็มความรู้สึกดีๆก็เป็นเรื่องสำคัญ เขามีความรู้สึกพิเศษกับคุณแล้วในตอนนี้ เพราะงั้นแนวโน้มหรือนิมิตหมายที่มันจะได้พัฒนาความสัมพันธ์มันมีสูงถึง 95% เลย แค่คุณจะต้องทำให้เขาเกิดความมั่นใจว่าความสัมพันธ์มันมั่นคงจริงๆ คุณปรับตัวเข้าหากันได้ คุณจะทำให้เขา สบายใจ คุณเป็น safe zone สำหรับเขา 95% ค่ะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอน มีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนิดนึงก็พยายามอธิบายเพิ่มขึ้น อย่าพูดสั้นรวบรัดเกินไปเนาะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของอารมณ์กันนิดนึง ปาก ไม่ตรงกับใจ บางทีพูดทำร้ายจิตใจตั้งใจไม่ตั้งใจอะไรก็ตามแต่ ถ้าเกิดคุณปรับตรงนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มันเป็นเรื่องของการกระทบกระทั่งแบบลิ้นกับฟันนิดหน่อย ซึ่งเป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์ไม่ได้ดูรุนแรงมากนะคะ ความรักความรู้สึกดีก็ยังคงมีให้กันอยู่สำหรับคนที่มีปัญหากันเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าคนใดคนหนึ่ง ก็คือไม่ต้องคนใดคนหนึ่งหรอก ถ้าเป็นคุณนั่นแหละ เพราะว่าคุณเป็นคนดูดวงใช่ไหม ถ้าคุณเริ่มต้นที่จะเคลียร์ใจกับเขา ทำความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันพูดไปเลยว่า เอ้ย อันนี้มันคืออย่างนี้นะ เอ้ย เธอตอนนั้นที่เธอพูดมาอย่างนี้มันคือยังไงอะไร เคลียร์กันไปเลยค่ะ และคุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย ฉันเข้าใจเขาผิดนี่ เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่ มันเป็นอย่างนั้นนี่ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะ ไม่มีแนวโน้มว่าจะเลิกค่ะ และมีโอกาสที่มันจะไปต่อได้ไกลมากขึ้นด้วยนะ อย่างหนึ่งนะคะ ค่อนข้างเด่นสำหรับใครที่อยากมีบุตรนะ ยังไม่ขึ้นเรื่องของการแต่งงาน แต่ใครที่อยากมีบุตรมีโอกาสที่จะมีแน่นอนนะคะ กิจกรรมสำคัญมาก พยายาม ถ้าไม่มั่นใจก็นับเวลาตกไข่ก็ได้ และก็ช่วงที่เราจะมีประจำเดือน ก็อาจจะ ทานน้ำอุ่นเยอะๆ เพื่อสลายลิ่มเลือดหน่อย บางทีเนี่ยพอมันมีลิ่มเลือดแล้วมันไปเกาะตามผนังมดลูกอะค่ะ บางทีมันไปขวางท่อรังไข่ทำให้ไม่ติดลูกได้ และผู้ชายก็ก่อนจะมีกิจกรรมช่วงที่เขาใกล้ตกไข่ เราก็พยายามพักผ่อนให้เต็มที่ในทุกๆวันนะคะ ฟื้นฟูสุขภาพของตัวเองหน่อย เพราะว่าถ้าน้องไม่แข็งแรงเนี่ย ต่อให้ ผู้หญิง ดูแลสุขภาพขนาดไหน ถ้าผู้ชายไม่แข็งแรงด้วยเหมือนกัน มันก็มีโอกาสที่จะติดลูกยากเช่นเดียวกันนะคะ แต่มีข่าวดีแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารใครยังไม่พร้อมป้องกันด้วยนะ โอ้ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย สำหรับคนแอบชอบ คุณทำความเข้าใจกับเขาเพิ่มขึ้นค่ะ คือเขาอาจจะเป็นพวกประเภทที่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกไม่เก่ง หรือบางทีทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจหรือสับสนกับความสัมพันธ์เหมือนกันเนี่ย คุณก็พยายามทำความเข้าใจกับเขา เขาดูเป็นคนลึกลับ ดูเป็นคนเข้าใจยาก ดูเป็นคนคาดเดายาก และในอีกกรณีนึงคือถ้าเขาเป็นคนที่ดูเปิดเผยตลอดเวลาให้ระวังหน่อยนะคะ ว่าเขาอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เตือนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยง ถ้าในกรณีที่เขาดูแบบ friendly ผิดปกติ เพราะจากดวงเนี่ยเขาควรจะเป็นคนที่ดูแบบคาดเดายากเข้าถึงยาก ดูเป็นคนที่มีกำแพง หรือว่าเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเขา friendly เกินไปก็ระวังนิดนึงนะคะ เช็คดีๆก่อน ในกรณีของคนแอบชอบเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่ามีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์สูงมาก แค่คุณทำความเข้าใจกับเขาเพิ่มขึ้น ให้มีความสบายใจเวลาได้คุยกัน ให้มีความรู้สึกดีๆ หรือเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้แก่กันดูแลห่วงใยใส่ใจกันไปเลยนะคะ เขาเองก็ดูสนใจคุณในระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันจะดีขึ้นเนี่ยมันก็สูง แต่ต้องทำความเข้าใจกับเขาเพราะอะไร เพราะบางทีเนี่ยถึงเขาจะมีความรู้สึกตรงกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเขาคุณจะคิดเหมือนแบบคุณจะเข้าใจผิดว่าการแสดงออกแบบนี้มันเป็นการที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรไม่พิเศษหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเข้าใจได้มันจะดีกว่านี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มีโอกาสได้พัฒนาสำหรับคนที่กำลังคุยกันอยู่ก็เช่นเดียวกัน มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะสามารถพัฒนาได้ไกลกว่านี้ และเขาเองก็เริ่มที่จะชอบ เริ่มที่จะมีความคิดอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วขอเวลาอีกนิดเดียวประมาณ 10% เท่านั้นที่จะดูว่าไอ้ความต่างหรือเรื่องที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมันจะคลิกกันได้ไหมมันจะจูนเข้าหากันได้ไหมถ้าได้ไปต่อแน่นอนนะคะสำหรับคนมีแฟนแล้วก็อย่างที่บอกไปเลยว่าอะไรที่เข้าใจกันผิดไม่เข้าใจกันน่ะคุยกันเลยนะไม่ต้องไปรออีกฝ่ายเริ่มไม่ต้องไปคิดว่าการที่เราเริ่มคือการที่เราวิ่งไล่ตามเขาง้อเขาการที่เราเริ่มก่อนนั่นหมายความว่าเราอยากรักษาความสัมพันธ์ลองเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ยาวแต่ถ้าคุณไม่สามารถทำความเข้าใจได้มันก็จะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกแบบเล็กๆน้อยๆกระทบกระทั่งกันบ้างถ้าคุณรู้สึกว่าอ๋อชินและช่างมันก็ไม่มีปัญหาแต่อย่าปล่อยให้สะสมนานนะคุณอาจจะชินแต่อีกฝ่ายอาจจะไม่ได้ชินด้วยนะคะมันก็จะกลายเป็นว่า เขาน้อยใจและน้อยใจสะสมเราทีเนี้ยบานปลายในอนาคตได้นะแต่ในกรณีที่เราคุยกันตลอดเรามีอะไรปรับความเข้าใจกันตลอดไม่ต้องกังวลเลยค่ะความสัมพันธ์อยู่ได้นานแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของลักษณะคำพูดคำจาอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เขารักคุณแน่นอนนะไม่ต้องกังวล มาดูเรื่องสุขภาพชาวราศีธนูกันบ้างโอ้โหช่วงนี้ใช้สมองเยอะมากนะคะดูเครียดดูกังวลกับหลายเรื่องตลอดร่างกายของเราดูใช้งานหนักมากพอตัวนะถ้าเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างเช่นพักผ่อนให้มากขึ้น ดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเองให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นกว่านี้ในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะถ้าเราละเลยหรือมองข้ามมันไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นปัญหาตรงที่ว่าเราจะเริ่มมี ปัญหาเกี่ยวกับพวกไมเกรนความดันเพราะว่าพอเราพักผ่อนไม่เพียงพอปุ๊บเรามีกรรมพันธุ์ความดันสูงหรือความดันต่ำอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะถูกกระตุ้นได้ง่ายและเลือดมันก็จะสูบฉีดง่ายก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจอีกเต้นผิดปกติเหนื่อยง่ายหอบง่ายหรือว่ารู้สึกแบบเหมือนบางทีมันวูบวูบวาบวาบอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังนิดนึงนะคะยังไม่รุนแรงมากแต่ว่าถ้าสะสมนานๆก็อาจจะรุนแรงได้เนาะส่วน ช่วงนี้ก็เรื่องของการใช้สายตาก็อาจจะเยอะไปหน่อยนึงค่ะปวดตามกระบอกตาไซนัส แล้วก็อย่างที่บอกคือไมเกรนเนาะ ภูมิคุ้มกันยังไม่ได้แย่มากนะคะ สุขภาพดูแข็งแรงแค่อาจจะมีแบบอาการเล็กๆน้อยๆจากการที่ใช้ร่างกายหนักเฉยๆ แล้วก็ไหล่บ่าแขนนิดนึงค่ะ เอวก้นต้นขาก็ยังไม่ได้เป็นออฟฟิศซินโดรมนะ แต่ต้องบอกว่าต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวบ้างนะคะ อยู่กับที่นานๆไม่ดี ทีนี้ริดสีดวงก็จะถามหาด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงเรื่องของการไปฉี่ ไปเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะเนาะ เราก็อาจจะเพิ่มเติมของตรงนี้ของตัวเองหน่อยค่ะ อย่าแบบว่าอั้นซะจนทนไม่ไหวทนไม่ได้ แล้วค่อยไปฉี่ทีเดียวอย่างเงี้ย พอสะสมระยะเวลานานๆ กระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังนี่คือน่ากลัวนะคะ ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัวเองไม่ save ตัวเองไม่ดูแลตัวเอง มันจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น ถึงมันจะยังไม่ได้รุนแรงในตอนนี้ แต่อย่างที่บอกทุกอย่างค่ะ ถ้าสะสมในระยะเวลานานๆ มันบานปลายได้ในอนาคตเนาะ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีธนูเพิ่มเติมบ้าง โอ้ยเรื่องของความเครียดช่วงนี้มาแรงมากนะคะ ยังคงย้ำเตือนอยู่ ทุกๆเรื่องเนี่ย พยายามอะไรที่มัน heal ความรู้สึกของตัวเองได้เนี่ยก็ heal ไปเลย แบบ เติมพลังบวกให้ตัวเองได้ก็เติมไป อะไรที่มันไม่ได้จริงๆ อะไรที่มันจำเป็นต้องพึ่งอย่างอื่น อย่างเช่น เรารู้สึกว่าการทำบุญมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเอาไปทำบุญ เรารู้สึกว่าการอยู่กับเพื่อนมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นก็ไปอยู่กับเพื่อน การ drink การดื่ม การปาร์ตี้มันทำให้เรา happy เอาก็ไป ช่วงนี้อะไรที่มัน relax ตัวเองได้ไม่เป็น toxic ไปก่อนเลยค่ะทำก่อนเลย ไม่ต้องมาคิดว่าการความเครียดเราจะนั่งสมาธิได้คือจริงๆอ่ะการนั่งสมาธิก็ดีค่ะ มันทำให้เรามีสติมีสมาธิจิตเรานิ่งใจเราเบา แต่ในสภาพจิตใจแบบนี้เสไม่แนะนำให้นั่งสมาธิ เพราะมันจะยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งเราใช้เวลากับตัวเอง มันจะยิ่งทำให้เราฟุ้งซ่าน แล้วพอเราฟุ้งซ่านนั่งสมาธิไปก็เท่ากับศูนย์ ไม่ได้มีสติอะไรเพิ่มขึ้น ไม่ได้จิตนิ่ง ไม่ได้จิตสงบ เพราะเรากำลังฟุ้งซ่านอยู่เนาะทำอะไรที่เรารู้สึกมีความสุขทำไปก่อนนะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ย ผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุน เพื่อนร่วมงานลูกค้า ก็ยังมีคนให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้นโฟกัสกับคนที่ดีกับเรานะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของอาจจะถ้าเราคิดไม่ออกจริงก็อย่างที่บอกก็คือขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากคนที่ไว้ใจได้จากคนที่เราสนิท อย่าไปโฟกัสว่า เฮ้ยเราเก่งเราทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดเราไปปรึกษาเขาจะรู้สึกไม่ดีไหมไม่เกี่ยวหรอกค่ะการที่เราไปขอคำแนะนำการที่เราไปปรึกษาเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกเอ็นดูเรามากขึ้นด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเวลาเธอมีปัญหาหรือเธออะไรเงี้ยเธอก็ยังนึกถึงฉันแล้วเวลาที่เราได้ดีหรือว่ามันผลงานที่เราทำออกมามัน perfect เงี้ยผู้ใหญ่ระดับสูงกว่าชมเราก็อาจจะให้เครดิตเขาสักนิดนึงแค่นี้เองค่ะ win-win ไม่มีอะไรมากไม่ต้องซีเรียสนะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเรารู้สึกว่ามัน drop ลงก็ลองหากิจกรรมหาโปรโมชั่นเหมือนแบบอาจจะเอากำไรลดลงและทำให้คนรู้สึกว่าเขาจับต้องได้มากขึ้นก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมาดีขึ้นนะคะอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มเหมือนเดิมเตือนไปแล้วอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มห้ามนะ pre-order ได้ไม่สต็อกของได้นะคะถ้าคิดจะทำธุรกิจแบบ คนที่ทำงานประจำอยู่อยากทำธุรกิจเพิ่มเติมก็พวก pre-order ไม่สต็อกของไปก่อนก็ได้เนาะ เรื่องของการเงินช่วงนี้จะเหนื่อยนิดนึงค่ะ ติดขัดหน่อยนึง พ้นเดือนนี้ไปจะดีขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าโอเคมันอาจจะไม่มีใครที่สามารถ support หรือช่วยเหลือเราได้ 100% แต่อย่างน้อยๆมันก็มีคนที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ ถึงมันจะไม่ได้มากตามที่เราต้องการหรือจำเป็นต้องใช้ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีเลยเนาะ เราก็มองในมุมดีๆนะคะ อย่าไปโฟกัสกับว่าเฮ้ยมันไม่พอมันไม่นั่นมันไม่นี่ เราก็อย่างที่บอกอะไรที่มันตัดทอนได้อะตัดทอนไปก่อน อย่าเพิ่งไปแบบไปซื้อไปฟุ่มเฟือยกับมัน รอเรากลับมาบูมเรากลับมาปังเราค่อยไปฟู่ใหม่เนาะสำหรับเรื่องของความรักค่ะ ถ้ายังยึดติดกับอดีตอยู่ ถ้ายังไม่พร้อมนะคะสำหรับคนโสดก็อยู่แบบนี้ไปก่อน มันไม่ได้ผิดอะไร ถ้าเรา มีคนเข้ามาแล้วเราอยากจะลองคุยก็คุยไปก่อน แต่ก็แค่ชัดเจนว่า เอ้ย เรายังไม่ได้พร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ ไม่ใช่ว่าคุยไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปให้ความหวังเขา แล้วสุดท้าย โอ๊ย ไม่เอาดีกว่า อะไรเงี้ย ไม่เอานะคะ ทำร้ายความรู้สึกคนอื่นไม่ดี เราก็ ทำให้เขารู้เลยว่า ตอนนี้เรายังอยากหาคนคุยนะ เรายังไม่พร้อมจะพัฒนา เรายังไม่พร้อมจะสานความสัมพันธ์อย่างจริงจังนะ ให้เขาได้รู้ไปเลยว่า มันอาจจะไม่มีจุดหมายปลายทาง หรือว่ามันอาจจะมีจุดหมายปลายทางก็ได้ ถ้าเธอทำให้ฉันมั่นใจในความสัมพันธ์ได้ก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ ไม่ใช่ ส่วนคนที่อยู่ในสถานะมีคู่เนี่ย ทั้งแอบชอบคุยอยู่มีแฟนแล้ว บอกตามตรงว่าอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องบางเรื่องมากเกินไปนะคะ บางทีอ่ะ เหมือนพอเขาดูนิ่งปุ๊บเราก็จะจินตนาการนู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่นใส่ลงไปกลายเป็นว่าเราเข้าใจเขาผิดทั้งที่จริงๆมันไม่มีอะไรเลย แล้วปัญหามันจะบานปลายเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราเข้าใจผิดแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาคิด แล้วมันก็เลยกลายเป็นปัญหา เพราะงั้นปรับความคิดตรงนี้นะคะ ถ้าเราปรับได้เมื่อไหร่สถานการณ์ในความสัมพันธ์จะดีขึ้น ส่วนคนที่ไม่กล้าเพราะเคยถูกปฏิเสธมาก่อน เราก็เติมเต็มความรู้สึกดีๆไปก่อน คุยกันไปก่อน ทำให้เขารู้สึกสบายใจ และเราเองก็รู้สึกสบายใจกับเขา เริ่มมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่มันดีขึ้น ก็ค่อยเข้าหามากขึ้นก็ได้ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่ได้ไปสารภาพรัก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ถูกปฏิเสธแน่นอน แต่ถ้าใครที่รีบเสไม่แนะนำ เพราะว่าถ้าคุณรีบเกินไป คุณอาจจะถูกปฏิเสธได้จากหน้าไพ่ที่มันค่อนข้างชัดว่าเขาก็ยังไม่ได้พร้อมจะพัฒนาตอนนี้ เขายังอยากที่จะเรียนรู้หรือศึกษาคนที่เข้ามาก่อนเนาะ เพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ โอเค เสเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกคนเลย ใครที่เจอปัญหาประสบกับปัญหาหรือมีความเครียดความกังวลเรื่องอะไร รีแลกซ์ตัวเองทางไหนได้ รีแลกซ์ไปก่อนนะ อย่าไปจมอยู่กับอดีต อย่าไปจมอยู่กับความผิดหวังหรือความเสียใจนะคะ ไม่งั้นมันมีโอกาสที่เราจะเป็นสภาวะซึมเศร้าหรือสภาวะเครียดได้ อันนี้ take care ทุกคนเลยนะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ